และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมอยู่นะครับในงานเปิดตัวนะครับโครงการหลวง ห้าสิบห้า นะครับอยู่กับพี่ขาบนะครับสุทธิพงษ์สุริยะพี่ขาบสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
วันนี้ครับผมจะมาคุยกับท่านผู้ชมนะครับว่าดีไซน์เนี่ยจะกู้ชาติได้ยังไงแล้วก็การที่พี่ขาบนะครับที่เป็น food stylist นะครับจะมาช่วยทำอาหารของโครงการหลวงให้ดูน่าทานยังไงนะครับต้องถามพี่ขาบก่อนครับพี่งานวันนี้นี่เอ่อเป็นงานในส่วนของเปิดตัวใช่ไหมครับ
ครับก็เป็นงานแถลงข่าวประจำปี ครั้งนี้เป็นงานโครงการหลวงครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ
ครับ
ที่จัดมาแล้ว ส่วนตัวของผมก็ได้มาช่วยโครงการหลวงประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็หน้าที่หลักๆทำอะไรบ้าง ก็ในโครงการหลวงก็จะมีผลิตภัณฑ์
ครับ
ที่เป็นวัตถุดิบนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นวัตถุดิบที่อาจจะเป็นของใหม่ที่มาจากเมืองนอกอะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ครับ
ก็เราก็อาจจะต้องแบบเอาวัตถุดิบนั้นมาเขาเรียกว่ามาสร้างสรรค์เมนูให้เป็นเมนูที่น่าสนใจขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับ คือเดิมเนี่ยผมว่าน่าสนใจมากก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าโครงการหลวงส่วนใหญ่จะมีการปลูกบนเขาและเราก็จะได้พืชพันธุ์ไม้อะไรต่างๆที่เราทานได้ที่เป็นพืชที่เราอาจจะไม่เคยทานมาก่อนหลายอย่างเลยครับพี่ขาบ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้พอเราคิดว่าเราจะเอามาขยายผลเนี่ยวิธีการเรามองวัตถุดิบตั้งต้นพวกนี้ยังไงบ้างครับพี่
ครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าโครงการหลวงเนี่ยคือคอนเซ็ปต์ก็คือจากชาวเขาสู่ชาวเราและชาวโลก
อ๋อครับ
ก็คือเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าคือการที่ส่งเสริมให้ชาวเขามีอาชีพ
ครับ
นะครับทีนี้ประเด็นนั้นคือว่าต้องบอกนะครับว่าจริงๆแล้วผักโครงการหลวงนะครับ
ครับ
มันเป็นผักที่เหมือนเหมือนผักจากตะวันตกเลย
ครับ
สารพัดที่เราไม่ค่อยคุ้นใน ใน ในต่างประเทศที่เราไม่เห็น
คือบางครั้งหาทานยากมากในในทั่วไป
ครับ ครับ
และเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆมาจากต่างประเทศแต่จริงๆไม่ใช่
ครับ
มาจากภาคเหนือก็คือโครงการหลวงนี่เองใช่ไหมครับพี่
ครับมีมีสารพัดอย่างเลยแล้วก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจมาก
ครับ
นะครับก็ผมก็มีหน้าที่คือก็เอ่อเขาเรียกพัฒนาในเรื่องของเอาวัตถุดิบมาทำเป็นเมนูที่สวยงาม
ครับ ครับ
เพราะว่าในส่วนที่ผมดูแลก็จะเป็นส่วนของการสาธิตการทำอาหารให้กับ
อืม
แขกที่มาร่วมงาน
ครับ
ได้ได้มาช้อปปิ้ง
ครับ
แล้วก็ เหนื่อยแล้วก็มามาชมการสาธิตทำอาหารจากผมแล้วก็ได้ชิมด้วย
ครับ ครับ อ่าตรงเนี้ยครบเลยฮะและตรงนี้จริงๆผมได้มีโอกาสชิมไปหลายจานแล้วด้วยนะฮะวิธีการที่เรามองวัตถุดิบตั้งต้นนะพี่มาดีไซน์มาใส่ดีไซน์แล้วเพิ่มมูลค่ากับตัวอาหารพี่ขาบมองยังไงบ้างครับ
ครบครบเลย ครับ อืม ครับ สีของอาหารเนี่ย มันคือดีไซน์อยู่แล้ว
ครับ
มันคือดีไซน์อยู่แล้วโดยเฉพาะผักโครงการหลวงสีสันมันสดใสมาก
ครับ
ฉะนั้นแค่เราจัดองค์ประกอบเนี่ยฮะอย่างอย่างยกตัวอย่าง
ครับ
วันนี้ทำเมนูสลัดมะระขาว
คือเดี๋ยวนะพี่สลัดเนี่ยผมเคยทานแน่นอนแต่สลัดมะระขาว
ครับ อืมอืม
มะระเนี่ยปกติคือผมว่าบางคนก็ทานยากนะพี่
ครับ
เราเคยเห็นแต่มะระผัดไข่หรือมะระยัดไส้ส่วนใหญ่วันนี้มาในรูปแบบฝรั่งเลย
อ่า ครับ ถูกต้องฮะ
อ่าครับ
ก็เป็นดีไซน์แบบว่าเอ่อคือเนื่องจากอันนี้ทำเป็นแบบสลัดมะระขาวสไตล์เวียดนามนะครับ
ครับ ครับ
สไตล์เวียดนามก็คือว่าก็มีมะระขาว มันจะขมเนาะแล้วก็เอ่อไปขยำกับเกลือ
ครับ
แล้วก็ต้มเพื่อให้มันลดลดขม
ครับ
เสร็จแล้วก็มีส่วนผสมสีขาวสีเขียว
ครับ
สีแดงสีส้มคือในอาหารจานเดียวมันก็จะต้องมีแบบหลากหลายสีสันเพื่อจะทำให้อาหารเนี่ยเขาเรียกว่าสวยด้วยตัวมันเองไม่ต้องมีอะไรแบบว่าแต่งแล้วแล้วก็ทีนี้พอเลือกภาชนะก็อย่างผมใช้จานขาวจานก็ต้องมีลวดลายฉลุนิดนึงเพื่อให้มันดูแบบว่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเมนู
อื มครับ ครับ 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 เหมือนเพิ่ม detail รายละเอียดเข้าไปอีกนะพี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ก็ก็แค่นั้นเองจริงๆครับ
ครับ ก็คือ show วัตถุดิบง่ายๆแล้วก็ชัดเจน show รสชาติของตัววัตถุดิบในแต่ละส่วนอย่างชัดเจนแล้วก็เพิ่มการปรุงเข้าไปอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ ครับง่ายๆก็คือว่าปรุงให้อร่อยแล้วก็จัดเรื่ององค์ประกอบองค์ประกอบนี่เป็นเรื่องสำคัญนะ
ครับ ครับ
องค์ประกอบเพราะว่าอะไรสวยไม่สวยเนี่ยขึ้นอยู่กับองค์ประกอบเลย
ครับ
พอเราองค์ประกอบได้แล้วก็แค่แค่ปรุง
ครับ
แล้วก็สามารถทานได้จริงด้วยอร่อย
อีกส่วนหนึ่งพี่ขาบมีความคิดยังไงบ้างพี่จากครัวไทยจะไปสู่ครัวโลกอาหารไทยจะกลายไปเป็นอาหารระดับสากลที่คนทุกชาติทุกทุกภาษาต้องการอยากทานเป็นไปได้ไหมพี่
เออเป็นไปได้จริงๆแล้วทุกวันนี้ก็
ครับ
ก็ครัวไทยสู่ครัวโลกมันก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเราจะทำให้มันดูแบบว่าได้รับการยอมรับนะครับ
ครับ ครับ
ต้องบอกว่าเราขาดเรื่องดีไซน์อย่างเดียว
อืม
ในเรื่องของวัตถุดิบนะครับคุณค่าเราเรามีมากพอแล้ว
ครับ ครับ
ขาดเรื่องขององค์ประกอบกับดีไซน์ที่ที่เป็นดีไซน์ต้องบอกว่านิยามก็คือพอดีนะ
ครับ
ไม่ไม่มากและไม่น้อยไปเพราะทุกวันนี้ที่ทำดีไซน์บางทีแบบ
ครับ
คือมันเยอะไป
อ๋อมันใส่เยอะไปหน่อยนิดนึงใช่ไหมพี่
เออมันเลยไม่ดูว่าอะไรที่ความสวยแบบ พอดีและพองาม
ครับ
อันนี้อันนี้ต้องแบบย้ำเลย
ครับ
ครับ
ในส่วนต่างๆผมเห็นว่ามีหลายผลิตภัณฑ์มากนะพี่
ครับ
ที่เราอาจจะยังถั่วอาซูอาซูกิ
อาซุกิครับ <laughs> ครับ
ต้องห้ามพูดผิดเลยนะพี่อาซูกิ เราเห็นถั่วอย่างเงี้ยก็คือคงคล้ายกับถั่วแดงบ้านเรานะพี่
ถูกถูกเม็ดจะเล็กครับ
เม็ดจะเล็กหน่อยนะพี่ทีนี้พอเรามองวัตถุดิบตัวตั้งต้นตรงนี้เราเอาไปต่อยอดในการดีไซน์ที่จะพัฒนาเป็นอาหารได้ยังไงครับพี่
ครับ ผมเป็น คณะอนุกรรมการของงานสาธิตด้วย
ครับ
ก็เราก็จะมีการประชุมกัน
ครับ
ว่าปี ปีนี้มันจะมีการโปรโมทผลิตภัณฑ์โครงการหลวงอะไรบ้าง
อ๋อที่เราเห็นกันไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดนะครับชาหรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็คือ
ครับ ครับ
เรามีการประชุมแล้วว่า
ก็ใช่ใช่
เรือธงวันทุกวันนี้จะเป็นตัวอะไรดี
ใช่เพราะปีนี้เราจะขายอะไรแล้วแล้วอะไรที่ออกมาเยอะ
ครับ ครับ
เราก็จะต้องมีการประชุมกัน
อ๋อครับ
พอประชุมเสร็จแล้วก็อย่างผมได้รับโจทย์มาคือคือมะระขาว
ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของผักปวยเหลง
ครับ
อ่าอะไรเงี้ยแล้วก็มาพัฒนาให้ให้ดูแล้วมันน่าสนใจ
ครับ
นะครับในเรื่องของถั่วอสุกิเนี่ย
ครับ
ก็ ง่ายๆนะครับก็คือว่าเอาไปต้ม
ครับ
เอาไปแช่น้ำก่อนเพื่อให้มันนุ่มแล้วก็ต้มแล้วก็ทานกับชาเขียว
อืม ครับ ครับ
มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า
เข้ากันนะพี่ครับ
เข้ากันกลมกล่อม
อืม
นะครับอืม
เวลาเรามองวัตถุดิบในบ้านเราบางครั้งเนี่ยมันมันเหมือนกับเอ่อมันอาจจะไม่ไม่มีราคาค่างวดอะไรถ้าเรามองว่าผักพวกนี้อยู่ในตลาดอยู่แล้ว
ครับ
การที่เราจะใส่ ดีไซน์เข้าไปพี่ขาบคิดว่ามันเพิ่มมูลค่าให้ได้มากน้อยแค่ไหน
โอ้มันมันมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเอ่อถ้าถ้าวัตถุดิบมาเหมือนกัน
ครับ
แล้วมีคนทำสองคนคนหนึ่งมีดีไซน์อีกคนหนึ่งไม่มีดีไซน์
ครับ
ผลลัพธ์จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
ครับ
แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ได้มหาศาลเลยขึ้นอยู่กับแนวคิดนะครับ
ครับ ครับ และนี่นะครับท่านผู้ชมก็คงพอเห็นแล้วนะฮะว่าพืชผักปกติธรรมดานะครับอย่างมะระขาวซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าเอ่อทานง่ายทั่วไปแล้วก็หาทานได้แต่พี่ขาบก็มาปรุงในในส่วนผสมพิเศษที่ทำให้มะระขาวมีมูลค่ามากขึ้นดีไซน์นะครับช่วยกู้ชาติได้จริงๆวันนี้ขอขอบคุณพี่ขาบมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับยินดีครับอาจารย์
ครับ